คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ ก็อยู่กับช่องหมกสีหยอยหรือน้องหมกคนนี้คนดีและคนเดิมกันอีกแล้วนะคะอ่ะดึกอย่างนี้ก็มาอยู่กันหน้าเกมสาวถ้ำเพื่อนรักนะคะทุกคนก็เหมือนเดิมอีกแล้วนะ รอบนี้ก็ไม่ได้มาในช่วง Jackpot Time เนาะอ่ารอบดึกนี้ก็ยังไม่ได้แจ้งเข้ามาเนาะก็ยังมีแค่รอบล่าสุดที่เป็นรอบห้าโมงนะทุกคนอ่ะโอเคก็จะพูดซ้ำอีกรอบหนึ่งกลุ่ม Jackpot Time นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มที่จะไว้แจ้งเกมนะคะ ที่มีโอกาสแตกดีที่สุดนะ แล้วก็นอกจากจะเอาไว้แจ้งเกมนะคะ ก็ยังเอาไว้พูดคุยกับเพื่อนๆภายในกลุ่มด้วยอ่ะก็อ่ะคร่าวๆก็ประมาณนี้แหละนะทุกคนสำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่มนะคะ หมกก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกคนที่คอมเมนต์แรกเหมือนเดิมเลยอ่ะถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะคะทุกคนไป let's go มาค่ะทุกคนทุนรอบนี้ หนึ่งพัน บาทอ่ะจัดรอบดึกกับเพื่อนรักหน่อยนะ สาวถ้ำทุนหนักหน่อยก็เห็นมีคนเล่นอยู่นะทุกคนสาวถ้ำเออก็มีทั้งแตกแล้วก็ไม่แตกเนาะมีคนแตกมาอยู่นะเออถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะสักสองสามพันปะอ้าวเฮ้ยยังไม่ทันได้อื้อหือมาถึงก็เข้าฟรีให้เลยว่ะตอนแรกก็กะว่าจะซื้อฟรีนะทุกคนเพราะว่าหมกก็ซื้อฟรีปกติอยู่แล้วนะเนี่ยที่เราชอบปั่นทิ้งเพราะว่ามันจะมีโอกาสแบบนี้ไงทุกคนบางทีที่เราปั่นปั่นไปก็มันอาจจะเข้าฟรีให้เราก็ได้แต่ว่าได้สี่สิบสี่บาทโอ้โหห้าสิบอื้อหือแล้วไม่ต่อด้วยเออโอ้โหทั้งเคทั้งไอ้ม่วงไม่ได้สักตัวอืมสวย วาย สองอืมเจเต็มแผงไปดิเจเขาเก็บกันเย้ยเก็บกันอะไรเจเขาเก็บเกือบหมดแผงเลยนะเก้าร้อยกว่าบาท เฮ้ย มาดีอยู่นะทุกคน เบ็ดสิบ เพราะว่ามันเข้าเองไง เราไม่ได้ซื้อนะ กำไรล้วนๆ กำไรอย่างนี้ก็ปรับเบ็ดอยู่แล้วจ้ะ ไปเลย ซื้อไม้แรกแล้วก็เบ็ดยี่สิบด้วย ไม่ย้ำเบ็ดสิบด้วยนะ โอ้โห กูดูทรงแล้ว ไม่น่ารอด โอ้โห อ่ะ สิบต่อ สิบบาท ไอ้เหี้ย โอ้ ไม้แรกที่ซื้อก็เกลือเลย ทันตาเห็น นี่ มันมาอยู่ที่ไม้สองแล้วแหละ อืม แตกในไปดิ อืม ยากอยู่ ขนาดคอมโบมันยังไม่ค่อยจะคอมโบเลยนะทุกคน เอาอะไรมาแตกในก่อน สวยเพื่อน สิบสองบาท โอ้โห โคตรสวย ขอบคุณ ขอบคุณ หมดความหวังนั่งน้ำตาริน เราไปเบ็ดห้าดีกว่านะทุกคน เอา เอาไอ้เฮียนี่มันเบ็ดสิบ โอ้ ไอ้เออ ไปหมดแล้ว ประสงประสาท จะซื้อเบ็ดห้าไปซื้อเบ็ดสิบมันจะพอไหมล่ะ ลูกพี่ โอ้โห แล้วคือถ้าเกิดว่าไม่คอมโบต่ออีกนิดนึงนี่คือซื้อต่อไม่ได้แล้วนะ เบ็ดห้า อย่างน้อยก็สองร้อยห้าสิบแล้วนะ โอ้โห จริงดิ เค เออ แต่มันก็ยังไม่ได้ป่ะ โอ้โห ร้อยหนึ่งยังไม่ถึงเลย เจ็ดสิบเจ็ดบาท เฮีย สุดท้ายแล้วนะ ไม่มีแล้วนะ หมดแล้วนะ แล้วคือแตกให้รอบแรก รอบเดียวเท่านั้น แล้วก็เป็นรอบที่เข้าฟรีเอง หลังจากนั้นซื้อมาก็คือ เกลือทุกไม้ ไม่มีไม้ไหนที่ได้กำไร อย่าถามหากำไรถามหาทุนก่อน ทุนกูเนี่ยได้คืนไหม โอ้ กูจบละ ยังจะได้อีกนะ ร้อยยี่สิบสี่บาท จบ ร้อยหกสิบหก พอ ไปต่อไม่ได้แล้วนะทุกคน คือซื้อเบ็ดห้าก็ สองร้อยห้าสิบนะ เบ็ดสี่ก็ยัง สองร้อยนะ แต่ถ้าเบ็ดต่ำกว่านี้ก็สภาพนะทุกคนไม่น่าไหวขนาดเบ็ดห้ายัง ยังไม่ไหวอ่ะ อ่ะโอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็สำหรับใครที่ชอบนะคะ บอกก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ โอเคไปละทุกคน บ๊ายบาย